ครับ
สวัสดีครับตาตาชาติชายครับผม
โหตอนนี้งานแน่นเลยป่ะครับ
ใช้คำว่าแออัดครับ
แออัดเลย
แออัดหมายถึงการจราจรหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับแออัด ครับก็พอมีบ้างครับเดือนส่วนมากจะรับเป็นภาพยนตร์ครับ
อืมแล้วไงไทยบ้านยังจะมีอะไรให้เราอีกไหม
แล้วก็ มีครับสิ้นปีนี้มีแน่นอนครับเป็นน่าจะถ่ายภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน3ก่อนไม่ก็สัปเหร่อ2ก่อน ตอนนี้เขายังไม่เคาะ ว่าจะเป็นเรื่องไหนก่อน
อ๋อแล้วไงผู้กำกับคือต้องเตหรือว่าเป็นพี่หรือว่าพี่คนเดิม
ต้องเตะครับต้องเตะ
ต้องเตเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือไทยบ้านสามก็จะคือต้องเตด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วงานซีรีส์ยังมีอยู่ป่ะตอนนี้ไทยบ้านซีรีส์
อ๋อยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ก็จะเป็นไทบ้าน3เลยครับผม
แล้วไงคือได้ไปเชิญในส่วนของหลวงพี่เท่งด้วย
ใช่ ครับผมไปครับเป็นซีนที่เข้ากับ
comeback
พ่อหม่ำแล้วก็พี่เบิ้ลปทุมราชแล้วก็ดงเด้งแล้วก็แพมมี่
อ่า
ครับผมไปรับเชิญ
เป็นยังไงบ้างมีการส่ง
ครับผม สนุกครับสนุกครับได้ดู รุ่นใหญ่เขา improvise กันครับมันมากๆเลยครับ ใช่ครับ
มีการหยอดสาวด้วยว่าแบบเราจะมั่นกันแล้วนะขอแต่งนะอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
ครับ
อ่า
พูดได้เหรอมันไม่ spoil เหรอ
ไม่เป็นไร
ใช่
ในมี trailer อยู่ด้วยแล้วเป็นไงแล้วเราไปร่วมแล้วเป็นไงในกองของพี่โน้ตเชิญยิ้ม
อ๋อ สนุกครับสนุกครับอาหารอร่อยครับแล้วก็บริการดีเยี่ยมครับและทีมงานคือ ถ่ายกับทีมงานมาประมาณ 2-3 เรื่องแล้วครับก็เลยแบบสนิทกันกับทุกคนเลยครับ
เชิญชวนหลวงพี่เท่งเราหน่อย
ครับขอบพระคุณนะครับผมฝากด้วยละกันนะครับภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่ง comeback นะครับเข้าโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามครับหอกะผีครับผมในโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้แน่นอนครับ
อ้าวครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ